ปลูกกุยช่ายจากเหง้าลงกระถางตัดอย่างนี้นะคะ ตัดให้สั้นๆ ตัดรากออก ตัดรากออกจนเกลี้ยง หรือเหลือไว้เพียงเล็กน้อยก็ได้ค่ะ ดูให้ดีเวลาตัดราก อย่าไปตัดเอาเหง้าล่ะ เพราะรากกับเหง้าก็สีน้ำตาลคล้ายๆกันนะคะ ยิ่งเป็นสวแบบย่าๆนี่ บางครั้งต้องเล็งแล้วเล็งอีกค่ะ ว่าไหนรากไหนเหง้า <laughs> อายุมากก็อย่างนี้แหละค่ะ ตัดรากออกอย่างนี้นะคะ เพราะรากเก่าจะเน่าจะเปื่อยนะคะ กุยช่ายเขาจะแตกรากออกมาใหม่ เมื่อตัดรากออกแล้ว ตัดลำต้นออกด้วยให้เหลือประมาณ1นิ้วเศษๆอย่างนี้ค่ะ เพราะลำต้นถ้าเหลือไว้ยาว ลำต้นก็จะเหี่ยวเหมือนกันนะคะ แล้วบิออกตามหัวหรือตามเหง้าแต่ละเหง้า เพราะจะมีหัวเล็กๆเกิดขึ้น เป็นการเตรียมพันธุ์ในการปลูกกุยช่ายค่ะ ปลูกได้ทั้งเมล็ดและเหง้า การปลูกด้วยเหง้าก็จะเห็นผลเร็วมากกว่าปลูกด้วยเมล็ด ลำต้นที่ยาวๆไม่ต้องเสียดายนะคะ หากเสียดายก็นำไปลอกออกแล้วนำไปทำอาหาร
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าจะมาปลูกกุยช่ายลงในกระถาง ด้วยดินสูตรพิเศษสูตรใหม่นะคะ จะทำให้ต้นกุยช่ายแตกกอได้เร็วสมใจเราเลยค่ะ ไปชมกันนะคะ การปลูกกุยช่ายต้องตัดแต่งต้นพันธุ์ไว้รอค่ะ ก็คือตัดรากออกก่อน ตัดส่วนลำต้นออกก่อน อย่าตัดไปทำไป ตัดไปทำไปจะเสียเวลาค่ะ ตัดไว้รอเลยว่าเราต้องการปลูกกี่ต้น นี่นะคะ คงพอแล้วในหนึ่งกระถาง นี่ค่ะหนึ่งกระถาง แต่บางต้นก็ยังติดกันอยู่ เดี๋ยวตอนปลูกอาจจะตัดสินใจฉีกหรือดึงให้แยกจากกันนะคะ วันนี้ปลูกลงกระถางเลือกกระถางใบใหญ่พอสมควรค่ะ เลือกกระถางปากกว้าง 11 นิ้ว เพราะเวลาเป็นกอก็จะแตกกอออกพุ่มสวยงามนะคะย่าผสมดินโดยใช้ดิน1ส่วน และใช้แกลบเผา1ส่วนค่ะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับเป็นปกตินะคะ เพราะเราปลูกลงกระถางค่ะ จะช่วยให้น้ำไม่ขังในกระถางนะคะ และระบายอากาศหรือการระบายน้ำได้ดี นำดินที่ผสมแล้ว ใส่ลงไปเลย ขั้นตอนนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกค่อยใส่บำรุงทีหลังค่ะ เฉพาะดินและแกลบเผาสัดส่วนเท่าๆกันนะคะ เพราะจะทำให้วัสดุปลูกมีความร่วนซุยและอุดมสมบูรณ์ จะเร่งต้นกุยช่ายซึ่งเป็นเหง้าที่เราปลูกใหม่ๆนะคะ ให้แตกรากเร็วๆ เมื่อแตกรากแล้วเขาก็จะมีใบออกมาค่ะ วัสดุปลูกแล้วแต่บางบ้านจะมีแบบไหนนะคะ ที่ย่าทำให้ดูเพราะย่าใช้แบบนี้และสังเกตว่าจะแตกกอได้ดีค่ะ หากเรามีดินอย่างเดียวก็ใช้ดินอย่างเดียวก็ได้นะคะ ต้นกุยช่ายก็สามารถเจริญเติบโตได้เหมือนกัน แต่นี่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ที่ทำแล้วเห็นว่าแตกกอได้ดี จึงนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ การปลูกก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้นิ้วนำลงไปก่อน เพื่อเจาะรูหรือขุดหลุมเล็กๆค่ะ แล้วใส่เหง้ากุยช่ายลงไป เหง้าไหนที่มีต้นที่ติดกันมากเกินไป เราจะบิในขั้นตอนนี้ก็ได้ค่ะ โดยการแยกเป็นต้นๆ ก็ปลูกเป็นปกติไปนะคะ จะปลูก1ต้นหรือ2ต้น หรือปลูกไปทั้งกลุ่ม ทั้งก้อน ทั้งกอก็ได้ค่ะ แต่ควรจะบีออกดีกว่านะคะ เขาจะได้ไม่แย่งอาหารกัน ก็ปลูกลักษณะนี้นะคะ มีต้นพันธุ์ที่เตรียมไว้อีก1กอค่ะ ใส่ไปเลย กดลงแน่นๆนะคะ เพิ่มดินลงไปนิดหน่อยค่ะ เพราะดินยุบตามแรงมือที่เรากด ปลูกแบบนี้แหละค่ะ ปลูกไม่ยากนะคะ ปลูกด้วยเหง้ารดน้ำนำไปวางไว้ที่ร่มๆ 2-3 วันค่ะ หลังจากนั้นนำไปวางไว้ที่กลางแจ้งได้เลย ผ่านไป 3-4 เดือน กุยช่ายก็จะแตกกอหรือแตกใบออกมายาวค่ะ ให้เราได้ไปตัดทำอาหาร นี่ใบเหล่านี้ตัดมา2รอบแล้วนะคะ เลย3เดือนแล้วค่ะ 2กระถางนี้ ต้นกุยช่ายจะแตกกอได้เร็ว หากเราปลูกด้วยวัสดุปลูกที่มีความร่วนและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธาตุอาหารนะคะ หลังจากผ่านไป1เดือนก็ควรจะใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกค่ะ อาจจะเป็นมูลไก่เก่า หรือมูลวัวเก่าก็ได้ค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกจะทำให้ดินร่วนซุยยิ่งขึ้น และต้นกุยช่ายก็จะมีใบที่เขียวค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย